รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม รายการเยือนทั่วถิ่นกินทั่วไทย วันนี้เราเปิดรายการกันที่วัดมหาบุตรครับ เชื่อว่าคนไทยทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าที่วัดแห่งนี้มีความผูกพันกับตำนานแม่นาคพระโขนง เราเลยจะมาไหว้ย่านาคพร้อมเที่ยวชมวัดแห่งนี้กันครับ วัดมหาบุตรหรือที่มักนิยมเรียกกันอย่างติดปากว่าวัดแม่นาคพระโขนงเพราะมีศาลแม่นาคตั้งอยู่ภายในวัดในอดีตนะครับเล่ากันว่าวัดมหาบุตรแห่งนี้เป็นวัดราชที่เก่าแก่สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้า ในสมัยอยุธยาตอนปลายโดยพระมหาบุตรวัดเลียบที่ได้เดินทางมาเยี่ยมญาติโยมของท่านในคลองพระโขนงชาวบ้านรู้ข่าวจึงได้นิมนต์ให้ท่านจำวัดอยู่ที่นี่และสร้างวัดขึ้นโดยใช้ชื่อว่าวัดมหาบุตรตามชื่อของท่านครับ ไหว้พระกันเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็จะเดินไปศาลย่านาคที่อยู่บริเวณท้ายวัดกันครับ การขอพรกับย่านาคนะครับส่วนใหญ่จะขอพรในเรื่องของความรักโชคลาภขอลูกการเกณฑ์ทหารหากมาบนเรื่องการเกณฑ์ทหารทางศาลก็มีการจัดเป็นชุดสำหรับบนไว้ให้ครับ วิธีการขอพรย่านาคนะครับทางศาลมีชุดสำหรับไหว้ไว้จุดธูปสองดอกเทียนหนึ่งเล่มเลือกพวงมาลัยหรือดอกไม้จุดธูปเทียนด้านล่างของศาลและถึงขึ้นไปแปะแผ่นทองที่ย่านาคด้านบนครับมีข้อห้ามสำหรับการไหว้ย่านาคเหมือนกันนะครับก็อย่างเช่นห้ามปิดทองที่ใบหน้าที่ดวงตาและริมฝีปากห้ามเทน้ำมันจันทร์ที่องค์ย่านาคให้ปิดทองขอพรย่านาคที่ฝ่ามือห้ามพรมน้ำอบและรดน้ำย่านาคครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ
ครับเจริญพรโยม
ครับ ผมเห็นมีนักท่องเที่ยวเข้ามาที่วัดนี่เต็มเลยครับตอนนี้ทางวัดเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วใช่ไหมครับ
ทางวัดก็โดยส่วนใหญ่ตั้งแต่มีโควิดมาก็เปิดปกติแต่ว่าเราก็ยังคงอยู่ภายใต้มาตรการ ที่ทางกระทรวงสาธารณสุขและก็สำนักงานเขตสวนหลวงได้กำหนดไว้ว่าเราจะต้องมีอะไรบ้างที่จะต้องไว้คอยดูแลญาติโยมนะที่ผ่านมา
และอย่างในส่วนของประชาชนที่เข้ามาทำบุญไหว้พระครับต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ก็เราจะประชาสัมพันธ์ทั้งในเพจของวัดหรือในเว็บไซต์ของวัดว่า หนึ่งก็คือโยมที่จะมานั้นจะต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือแมสนะเพื่อความปลอดภัยของญาติโยมแล้วก็ท่านใดที่ จะเข้ามากราบไหว้พระก็ต้องเว้นระยะห่างตามมาตรการหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่จะไม่ให้รวมตัวกันมากจนเกินไป
พระอาจารย์ครับไหนๆเราก็มาอยู่ตรงนี้แล้วครับผมอยากให้พระอาจารย์ครับกรุณาเล่าเรื่องของประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อยิ้มให้ฟังหน่อยครับ
หลวงพ่อยิ้มนี่ก็เป็นพระประธานภายในวิหารสมัยก่อนวิหารยังไม่ได้ สร้างหลังใหญ่ขนาดนี้จะเป็นหลังเล็กๆอยู่ด้านหลัง แล้วก็ต่อมาก็มีการบูรณะก็ขยับขึ้นมาข้างหน้าก็สร้างหลังนี้ ขึ้นมาแล้วก็ แต่องค์หลวงพ่อเนี่ยก็จะยังคงอยู่ที่เดิม จนมายุคหลวงพ่อท่านเจ้าวาดหลวงพ่อพระครูวิธานกิจจาธรก็ดำริว่าให้ทำการปิดทองคำแท้อันนี้เป็นทองคำแท้แล้วก็ทำซุ้มครอบนะแล้วก็ประดับไฟเพื่อให้ดูสวยงามส่วนองค์เล็กนี่จะเป็นองค์จำลองเพื่อให้ญาติโยมไว้ปิดทองเวลาบูชาพระได้มาปิดทอง
พระอาจารย์ครับเห็นบอกว่ามีตำนานของหลวงพ่อยิ้มด้วยใช่ไหมครับ
ครับก็ตำนานความเชื่อก็เราจะเห็นที่มีว่าวจุฬาสมัยก่อนนี่จะเป็นว่าวจุฬาที่ทำเป็นตัวตัวที่เขาเล่นกันเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้ คนทำก็ไม่ค่อยมีแล้วนะเราก็เลยทำเป็นรูปเหมือนติด ที่ผนังนะนะก็คือตามความเชื่อก็จะเป็นชาวบ้าน เมื่อก่อนเขาจะจัดงานบวชงานบุญงานศพอะไรก็แล้วแต่ก็จะบนเรื่องฟ้าเรื่องฝนว่าในขณะจัดงานก็ขออย่าให้ฝนฟ้าตกลงมาแต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่มีช่างที่จะทำเราก็เลยทำเป็น รูปเหมือนว่าวจุฬาแล้วก็ใครที่จะแก้บนก็เขียนชื่อติดอธิษฐานเราก็ได้ปัจจัยเอามาร่วมทำบุญกับหลวงพ่อในการไว้บูรณะปฏิสังขรณ์วัด
จากวัดมหาบุตรนะครับผมพาคุณผู้ชมมาเยือนกันต่อที่มัสยิดที่มีความเก่าแก่และมีความน่าสนใจเป็นอย่างมากเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันครับ มัสยิดอันกุฟรอแห่งนี้นะครับถือได้ว่าเป็นมัสยิดแห่งแรกของเขตสวนหลวงโดยกลุ่มมุสลิมจากปัตตานีในสมัยรัชกาลที่หนึ่งที่ย้ายถิ่นฐานมาณย่านนี้เมื่อชุมชนใหญ่ขึ้นก็ได้รับที่ดินจากสมเด็จพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์หลังจากชำรุดทรุดโทรมลงนะครับจึงสร้างมัสยิดหลังใหม่ขึ้นมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยยี่สิบสอง เป็นสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ดังหลังปัจจุบัน และสร้างศาลาหลังคาโดมขึ้นอีกหลังหนึ่งไว้คู่กัน พร้อมศาลาริมน้ำเป็นเรือนไม้แบบขนมปังขิง ที่ยังรักษาไว้ได้อย่างสมบูรณ์ครับ จากมัสยิดอันกุบรอนะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมมากันต่อที่ฟาร์มวัวจรบรามันเรน ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าจะตั้งอยู่ในพื้นที่นี้ได้ ไม่รอช้าครับ ขอคุยกับเจ้าของฟาร์มเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ อ่า
สวัสดีครับผม
พี่จอนครับ ผมเข้ามาที่ฟาร์ม รู้สึกสดชื่นมากโอ้โห
ครับ ครับ
ดูธรรมชาติมากๆเลย พี่จอนทำฟาร์มวัวมานานหรือยังครับ
ฟาร์มเราตั้งมาประมาณสิบสองปีแล้วฮะ
ครับ
ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ
แล้วเมื่อก่อนพื้นที่ตรงนี้เขาเป็นอะไรครับพี่
เอ่อเมื่อก่อนนะฮะจะเป็นเอ่อร่องสวน
ครับ
นะฮะเป็นร่องสวนเป็นบ่อปลาเป็นเป็นที่ให้สัตว์เนี่ยเดินเลี้ยงจะมีฝูงสัตว์เนี่ยเดินฝูงแพะฝูงวัวเดินอยู่ในรายรอบ
อย่างนี้เรามีวิธีการจัดการและดูแลฟาร์มของเรายังไงบ้างครับ
ฟาร์มวัวเรานะฮะจริงๆแล้วก็แต่ก่อนเนี่ยปริมาณวัวเนี่ยมันยังไม่เยอะขนาดนี้นะฮะก็โตตามอายุ
ครับ
การทำฟาร์มของเรานะฮะมีการขยาย เพิ่มจำนวนแม่พันธุ์แล้วก็ปรับตัวนะฮะให้อยู่กับสภาพแวดล้อมหรือเพื่อนบ้านที่มาใหม่เราก็จะมี การโรยสารเคมีนะฮะประมาณเดือนละหนหนึ่งหรือสองหน
ครับ
นะฮะเป็นเคมีเพื่อลดกลิ่นและก็ฆ่าไข่แมลงวันในน้ำเนี่ย
ครับ
เราก็เอา อี เอ็ม ผสมเป็นวิธีการลดกลิ่นฮะ
และส่วนมากกลุ่มลูกค้าที่มาครับพี่เป็นกลุ่มไหนครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ต่างจังหวัดวิธีการซื้อขายเนี่ยมันก็ทาง ทาง Facebook ทางโซเชียลนะฮะ
ตรงนี้เรามีการเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมไหมครับ
ที่ฟาร์มเราเปิด open นะฮะผู้ที่มีความสนใจอยากจะเลี้ยงหรือศึกษาหาความรู้นะฮะนักศึกษาที่เข้ามาทำโครงงานต่างๆหรือสารคดีต่างๆที่มีความสนใจที่อยากมาเข้าเข้ามาถ่ายทำเราก็ยินดีนะฮะเข้ามาหาความรู้ร่วมกัน
พี่จอนครับ ผมเห็นพี่จอนทำธุรกิจนี้มานานถึง สิบสอง ปี อย่างนี้ก็ถือได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็มั่นใจในการทำธุรกิจนี้ ผมอยากให้พี่จอนครับ แนะนำคนที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจนี้หน่อยครับ
ผู้ที่สนใจนะฮะการเลี้ยงโคพันธุ์บราหมันพันธุ์แท้นะฮะสิ่งแรกคุณต้องมีใจรักก่อน นะฮะมีใจรักในการที่จะเลี้ยงสัตว์สองหาความรู้เพิ่มเติมก่อนนะฮะว่าการเลี้ยงวัวบราหมันแท้เนี่ยเป็นอย่างไรเลี้ยงแล้วจะขายที่ไหนหรือจะเลี้ยงเพื่อเอ่อเอาไว้ดูเฉยๆนะฮะศึกษาให้ละเอียดให้หาแรงบันดาลใจนะหาแรงบันดาลใจก่อนไปเที่ยวดูตามฟาร์มก่อนแล้วเราก็จะ รู้จักเขามากขึ้นนะฮะก่อนจะเริ่มเลี้ยง
ไม่ใช่แค่เน้นในเรื่องของธุรกิจอย่างเดียวใจต้องรักด้วย
ใช่ครับ ใจต้องรักครับ
เชิญชวนแฟนๆรายการที่อยากจะมาเยี่ยมชมที่ฟาร์มแห่งนี้หรือว่าอยากจะมาเป็นลูกค้าที่เนี่ยครับ
ก็ทางฟาร์มเรานะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะสามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มเรามาร่วม พูดคุยนะฮะหาความรู้เบื้องต้นนะฮะหรือผู้ที่สนใจเลี้ยงจริงๆนะฮะก็สามารถเข้ามาจับจองลูกวัวได้นะฮะที่วัวเรามีลูกลูกวัวหย่านมแล้วก็ วัวแม่พันธุ์ท้องแบ่งจำหน่ายนะครับ
อยากมีความรู้เพิ่มเติมก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะครับวันนี้ผมได้ความรู้เยอะเลยครับเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวขอบคุณพี่จอมมากๆเลยครับ
ใช่ครับผม ครับ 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 ยินดีครับผม
ในช่วงหน้าคนรักแคคตัสห้ามพลาดเด็ดขาดแต่ตอนนี้พักกันสักครู่ครับ ชัย พี อาร์ เราคือทีมผู้เชี่ยวชาญการประชาสัมพันธ์ที่มากกว่าการประชาสัมพันธ์ กว่าทศวรรษของการทำงานประชาสัมพันธ์ผลิตและเผยแพร่สื่อครบวงจร จัดอีเวนต์ กิจกรรมส่งเสริมการตลาดให้กับองค์กรภาครัฐและเอกชน ชัย พี อาร์ เราพร้อมก้าวต่อไปไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ในงานประชาสัมพันธ์สำหรับคุณ
ไม่ว่าทริปในฝันของคุณจะเป็นที่ไหน ทั้งในและต่างประเทศ ดีไซน์ทริปพร้อมดูแลคุณ ให้สัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวที่เต็มอิ่ม เต็มตาและปลอดภัย ในยุค New Normal ในราคาที่คุณพอใจ อยากไปเที่ยวที่ไหน เป็นส่วนตัวหรือหมู่คณะ การสัมมนา ดูงาน หรือการเดินทางเชิงธุรกิจ ดีไซน์ทริปออกแบบการเดินทางด้วยตัวคุณเอง โทรหาเรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หรือ Facebook Fanpage Design Trip
ชัย พี อาร์ เราคือทีมผู้เชี่ยวชาญการประชาสัมพันธ์ที่มากกว่าการประชาสัมพันธ์ กว่าทศวรรษของการทำงานประชาสัมพันธ์ผลิตและเผยแพร่สื่อครบวงจร จัดอีเวนต์ กิจกรรมส่งเสริมการตลาดให้กับองค์กรภาครัฐและเอกชน ชัย พี อาร์ เราพร้อมก้าวต่อไปไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ในงานประชาสัมพันธ์สำหรับคุณ ความสวยงามของสีสันคงเป็นเหตุผลที่ทำให้แคคตัสได้รับความนิยมมาตลอดทุกยุคสมัย และแคคตัสนี้นะครับยังเป็นพืชที่ทนต่อสภาพแวดล้อมได้ดี จึงเหมาะสำหรับเป็นไม้กระถางตกแต่งบ้านเรือน เพราะไม่ต้องขยายกระถางบ่อยเหมือนไม้กระถางชนิดอื่น ประกอบกับอุณหภูมิในบ้านเรามีความร้อนสะสมอยู่ตลอดเวลาทำให้ง่ายต่อการดูแลครับนอกจากนี้นะครับยังมีเรื่องของความเชื่อในแบบไทยๆเกี่ยวกับต้นแคคตัสที่ว่าเป็นพันไม้หนึ่งในเก้าต้นไม้มงคล ถ้าปลูกไว้แล้วจะช่วยเกื้อหนุนกิจการให้เจริญก้าวหน้า ส่งเสริมดวงการงานและนำโชคลาภมาสู่ให้ครอบครัว หากปลูกเลี้ยงไว้จนเกิดดอก จะสื่อถึงว่าผู้นั้นมีโชคลาภจะได้เงินได้ทองไม่ขาดมือนอกจากนี้นะครับยังมีงานวิจัยสนับสนุนว่าแคคตัสเป็นต้นไม้ที่ช่วยดูดซับรังสีได้ทุกชนิดนี่จึงเป็นจุดเด่นที่ทำให้ตลาดแคคตัสยังโตต่อไปได้ไม่หยุดและไม่ได้มาเร็วไปเร็วเหมือนพืชตัวอื่นนะครับ วันนี้ผมเลยพาคุณผู้ชมมาเที่ยวสวนและพูดคุยกับเจ้าของที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจเกี่ยวกับแคคตัสกันครับ สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้จะขออนุญาตเดินชมสวนแคคตัสที่นี่หน่อยได้ไหมครับพี่
ได้เลยครับเชิญชมได้ตามอัธยาศัยเลยครับ
ผมเห็นมีเยอะมากเลย
ก็
แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอถามเรื่องเป็นความรู้หน่อยครับเราเริ่มต้นยังไงครับพี่ของสวนนี้
ครับ เอ่อเริ่มต้นจากความชอบเลยครับ
ครับ
คือผมชอบเวลาดอกเขาออกเนี่ยดอกเขามีเสน่ห์
อืม
ก็คือเราก็ซื้อมาจากต้นสองต้นแล้วก็ขยายพันธุ์เอาครับ
ครับ
ที่เห็นจำนวนมากอย่างนี้นะครับคือไม่ได้ซื้อเข้าเลย
อืม
จากแม่มีอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ต้น
ครับ
แล้วก็ผสมข้ามไปข้ามมาจนได้ลูกออกมาสีแปลกๆตากันไป
ครับ
ครับผมก็คือจากความชอบเลยเป็นหลัก
ทำมานานหรือยังครับพี่
ประมาณสี่ปีกว่าๆครับแล้วก็ศึกษาลองผิดลองถูกครับ การผสมเกสรแรกๆก็ผสมไม่ติดหรอกครับ
ครับ
แต่ผสมไปลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆค่อยๆติดแล้วก็เพิ่มจำนวนขึ้นจากไม้เขียวกลายเป็นไม้ด่างจากไม้ด่างสีนี้กลายเป็นไม้ด่างอีกสีหนึ่งครับเวลาลูกออกมามันก็จะมี
อืม
เขาเรียกว่าเหมือนกับการลุ้นนะครับ
ครับผม
มันจะสีก็จะออกมาแปลกบางครั้งอาจจะสวยไปเลยก็มีบางครั้งอาจจะกลายเป็นไม้เขียวเหมือนเดิมก็มีครับ
อ๋อ
คือเริ่มต้นจากความชอบเป็นหลักเลย
แล้วมาพวกเนี้ยครับส่วนมากเขาจะมีดอกทั้งหมดเลยไหมครับพี่
มีดอกทั้งหมดครับขึ้นอยู่กับว่าต้นไหนความสมบูรณ์ของเขา บางต้นที่เขาสมบูรณ์มากๆอาจจะออกดอกให้เราต้นนึงเป็นสิบดอกเลยก็ได้ครับต้นใหญ่ๆขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์แต่บางต้นที่เขาไม่ออกดอกเลยเลี้ยงยังไงไม่ออก มันก็ไม่ออกครับผม
ใครที่อยากได้ความรู้เกี่ยวกับแคคตัสก็สามารถมาที่นี่ได้
มาได้เลยครับยินดีต้อนรับเสมอครับจะสอนตั้งแต่การผสมเกสรเลยครับ
ครับ อ่า
การเพาะเมล็ด
ครับ
ว่าควรเพาะแบบไหนอยู่ในถุงกี่เดือน
ครับ
นำออกจากถุงเมื่อไหร่ครับแยกพอตเมื่อไหร่เพราะว่าที่นี่จะสอนสอนให้ฟรีๆเลยครับคือในเมื่อท่านท่านชอบเราก็ยินดีที่จะให้ความรู้ในสิ่งที่เรารู้
โอ้โหดีเลยครับเนี่ยเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่ามาที่นี่ปุ๊บ
ครับผม
ต่อให้ปลูกไม่เป็นแต่ใจรักก็สามารถมาเริ่มต้นที่นี่ได้
ใช่ครับ
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นกันต่อครับ
ครับผม
ฟังคุณเจ้าของสวนคุยจนผมชักอยากจะได้ไปปลูกบ้างแล้วครับแต่ด้วยความที่เราเป็นมือใหม่พี่เขาเลยกรุณาช่วยสอนการปลูกและการจัดกระถางให้ด้วยครับ เราจะจัดสวนถาดต้องเริ่มจากอะไรก่อนครับพี่
อ่าอุปกรณ์ง่ายๆเลยนะครับที่ว่ามีกันตามบ้านเลยนะครับก็คือมะพร้าวสับครับ
ครับ ครับผมมะพร้าวสับ
มะพร้าวสับเราจะแช่น้ำไว้หนึ่งคืนเพื่อให้เขาฆ่าเชื้อไม่ให้เป็นเชื้อรา
ครับ อ่า ครับ
ครับผมอ่าเริ่มด้วยการเอามะพร้าวสับนะครับใส่
เราใช้มือได้เลยนะครับพี่
ใช้มือดิบได้เลยครับ
อ่า ใส่
ใส่รองรองเพื่อปิดรู
ครับผม
ครับผมไม่ต้องเยอะมากครับ
นี่ประมาณนี้นะครับ
ครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สองก็คือใส่ดิน
ดินของเขาเป็นดินอะไรครับ
อ่าดินของเขาเป็นดินที่ผสมขึ้นเองโดยมีส่วนผสมประมาณห้าชนิดครับ
ครับ
ก็คือ ด้วยการเอาดินใบก้ามปูมาร่อน
อืมไม่ดินตามปกติทั่วไปไม่ได้
ครับ
ดิน
ก็ได้ครับแต่ว่าขอให้ร่อนให้มันเป็นผงแต่ว่าโดยนิยมกันก็คือจะเป็นดินใบก้ามปูซึ่งเขามีความอุดมสมบูรณ์ของของใบก้ามปูละเอียดอยู่ในนั้นครับ
ครับ ครับ
ก็คือนำมาร่อนอ่าแล้วก็ส่วนผสมของที่สองก็คือจะมีทรายหยาบสักนิดหน่อยครับร่อนเช่นกัน
ครับ
ครับผมแล้วก็จะมีอ่าสตาร์เกิลจีก็คือตัวนี้
อ่ะคืออะไรอะครับ
คือเป็นยาเกี่ยวกับการ กำจัดเพลี้ยกำจัดรามใช้ได้หมดครับอ่าก็คือตัวนี้ตัวตัวสำคัญเลยนะครับ
อ๋อ ครับผม
ครับแล้วก็ปุ๋ยออสโมโคสครับ จะเป็นเม็ดสีเหลืองหรือตามชาวบ้านเขาจะเรียกปุ๋ยปุ๋ยสามเดือน
ครับ
ปุ๋ยละลายช้าครับก็คือผสมลงรวมไปในดินนี้เลยนะครับ
ครับผม
อ่าแล้วก็จะมีอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นอ่าเพอร์ไลท์กับเวอร์มิคูไลท์
ครับ
ถ้าเรามีนะครับแต่ถ้าเราไม่มีเราต้องใช้หินภูเขาไฟเบอร์ศูนย์ศูนย์ครับ
อืมอืมใช่ผมเคยได้ยินเหมือนกันว่าเขาจะใช้หินภูเขาไฟ
ก็คือขึ้นอยู่กับส่วนผสมที่เราหาได้แหละครับเพราะว่าดินแต่ละชนิดมันแต่ละที่อาจจะแตกต่างกันครับ
ครับ ครับ
ครับผมแต่ผมเอาดินอุปกรณ์ที่หาได้จาก ทั่วๆบ้านของเรานี่แหละครับ
พอใช้ได้ไหมครับพี่
พอใช้ได้เลยครับถือว่าระดับโปรแล้วครับเนี่ยอย่างนี้
เฮ้ยจริงเหรอ <laughs> พี่ครับแล้วอย่างนี้ผมเอากลับไปดูแลยังไงต่อ
อ่ารดน้ำอย่างเดียวครับ
ครับ
รดน้ำอย่างเดียวอาทิตย์ละสองครั้งครับ
อันนี้สองครั้ง
เรานับไปเลยสามวันรดหนึ่งครั้งสามวันรดหนึ่งครั้งครับ
แต่วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ลีมากเลยครับ ได้ความรู้แล้วก็ได้แหมแคคตัสกลับไปด้วยครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ครับยินดีครับขอบคุณมากครับ
ไม่ว่าทริปในฝันของคุณจะเป็นที่ไหน ทั้งในและต่างประเทศ ดีไซน์ทริปพร้อมดูแลคุณ ให้สัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวที่เต็มอิ่ม เต็มตาและปลอดภัย ในยุค New Normal ในราคาที่คุณพอใจ อยากไปเที่ยวที่ไหน เป็นส่วนตัวหรือหมู่คณะ การสัมมนา ดูงาน หรือการเดินทางเชิงธุรกิจ ดีไซน์ทริปออกแบบการเดินทางด้วยตัวคุณเอง โทรหาเรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หรือ Facebook Fanpage Design Trip
ชัย พี อาร์ เราคือทีมผู้เชี่ยวชาญการประชาสัมพันธ์ที่มากกว่าการประชาสัมพันธ์ กว่าทศวรรษของการทำงานประชาสัมพันธ์ ผลิตและเผยแพร่สื่อครบวงจร จัดอีเวนต์ กิจกรรมส่งเสริมการตลาดให้กับองค์กรภาครัฐและเอกชน ชัย พี อาร์ เราพร้อมก้าวต่อไป ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ในงานประชาสัมพันธ์สำหรับคุณ
ไม่ว่าทริปในฝันของคุณจะเป็นที่ไหน ทั้งในและต่างประเทศ ดีไซน์ทริปพร้อมดูแลคุณ ให้สัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวที่เต็มอิ่ม เต็มตาและปลอดภัย ในยุค New Normal ในราคาที่คุณพอใจ อยากไปเที่ยวที่ไหน เป็นส่วนตัวหรือหมู่คณะ การสัมมนา ดูงาน หรือการเดินทางเชิงธุรกิจ ดีไซน์ทริปออกแบบการเดินทางด้วยตัวคุณเอง โทรหาเรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หรือ Facebook Fanpage Design Trip
ชัย พี อาร์ เราคือทีมผู้เชี่ยวชาญการประชาสัมพันธ์ที่มากกว่าการประชาสัมพันธ์ กว่าทศวรรษของการทำงานประชาสัมพันธ์ ผลิตและเผยแพร่สื่อครบวงจร จัดอีเวนต์ กิจกรรมส่งเสริมการตลาดให้กับองค์กรภาครัฐและเอกชน ชัย พี อาร์ เราพร้อมก้าวต่อไป ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ในงานประชาสัมพันธ์สำหรับคุณ
ช่วงเชียร์ให้ช็อป
ช่วงเชียร์ช็อปวันนี้เราอยู่กันที่
ชมรมบ้านเจรไนพลอยค่ะ
วันนี้มีอะไรมานำเสนอครับ
วันนี้มีเครื่องประดับจากพลอยคัดพิเศษ
เครื่องประดับสวยๆฝีมือประณีตแบบนี้คุณรีบรีวิวเลยครับ
ช่างพลอยวิถีโบราณแห่งชุมชนประเวศบุรีรมย์ที่เปิดมานานกว่า สี่สิบ ปี มีทั้งลูกค้าคนไทยและส่งออกไปไกลถึงต่างประเทศ ด้วยประสบการณ์ยาวนาน ความเชี่ยวชาญในการัดเกรดพลอยชั้นเลิศ ทั้งลงมือเจียระไนเอง ทั้งฝึกฝนสร้างงานคนในชุมชน จนทุกวันนี้สินค้าทุกชิ้นของที่นี่ การันตีความเลอค่าระดับบางกอกแบรนด์ด้วยล่ะค่ะคุณนัท
เดี๋ยวเรามาดูกันที่ชิ้นงานเลยครับ อย่างชิ้นนี้ล่ะครับ
อันนี้เป็นสร้อยข้อมือทับทิมนะคะ อยู่ราคา หกหมื่นสี่พัน บาท
โอ้โห สวยงาม งานละเอียดมากเลยนะครับ ชิ้นต่อไปครับ อย่างชิ้นนี้ครับ
อันนี้ก็เป็นแหวนค่ะ แหวนยี่หร่านะคะ เป็นทองคำเก้าสิบ แล้วก็มีเพชรอยู่ สามหมื่นหกพันแปดร้อย บาทค่ะ
และอย่างชิ้นนี้ล่ะครับ
ชิ้นนี้จะเป็นทับทิมค่ะ หกหมื่น กว่าบาทค่ะ
โอ้โห แต่ละชิ้นงานนี้ละเอียดแล้วก็ประณีตมากเลย
ใช่ค่ะ
และถ้าซื้อในรายการของเรามีโปรโมชั่นไหมครับ
แต่ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ย้ำกันอีกทีนะครับว่าทั้งหมดนี้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าติดต่อมาที่
ชมรมบ้านเจรไนพลอยค่ะ
ฝีมือประณีตแบบนี้สวยงามแบบนี้ผมเชียร์ให้ช็อปครับ คุณผู้ชมครับยิ่งเราได้ไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆก็ยิ่งทำให้เราได้เห็นว่าการท่องเที่ยวชุมชนมีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับสัปดาห์หน้าเราจะไปเยือนกันที่ไหนต่อนั้นอย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ช่วง พี อาร์ มาเอง เอกลักษณ์ของเขตสวนหลวงที่น่าสนใจ คือการท่องเที่ยวแบบพหุวัฒนธรรม แถมยังมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ที่ซ่อนตัวเป็นอันซีนอยู่กลางเมืองเลยก็ว่าได้ แล้วฝ่ายบริหารเองมีนโยบายในการสนับสนุนแหล่งท่องเที่ยวระดับชุมชนเหล่านี้อย่างไร เราไปฟังจากท่านผู้อำนวยการเขตกันเลยค่ะ
ก็ในในส่วนเริ่มแรกเราก็ต้องสนับสนุนชุมชนในการที่จะทำผลิตภัณฑ์ก่อนนะคะไม่ว่าจะเรื่องด้านการเกษตรหรือหัตถกรรมอะไรต่างๆเราก็จะมี สอนเรียกว่าวิชาชีพให้นะคะแล้วก็อาชีพเสริมให้แล้วก็ทุกคนก็มาต่อยอดในการทำกิจกรรมเอามาจำหน่ายเป็นสินค้า
สุดท้ายนี้ครับผมอยากให้ท่านผอ.ครับเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวที่เขตสวนหลวงหน่อยครับ
ค่ะเชิญชวนทุกท่านนะคะพื้นที่เขตสวนหลวงเราเองอาจจะ อยู่ระหว่างกึ่งเมืองกับกึ่งชนบทนะนิดนึงแต่ว่าเรามี ภูมิปัญญาหลากหลายมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นวัดมัสยิดหรือว่า สวนอะไรต่างๆนะคะสถานที่อย่างโดยเฉพาะที่ศูนย์เรียนรู้ตรงนี้จริงๆเรามีตรงนี้แล้วก็มีซอยสามสิบสองอีกหนึ่งที่นะคะที่จะปลูกแคนตัสอะไรพวกนี้นะคะเชิญทุกท่านมาเที่ยวชมได้นะคะ
ต้องขอขอบพระคุณครับท่านผอ.เป็นอย่างสูงครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ